เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมทีเจตังแจมเหมือนเดิมใน Minecraft EP ที่เท่าไหร่นะ
ปีที่สาม
EP ที่3เนาะ อันนี้อยู่กับผมทีเจตังแจมแล้วก็น้องชายเหมือนเดิมออโต้แจมใช่ไหมออโต้
เดี๋ยวเควิน เนี่ย ใช่ ใช่ใช่
โอเค เราจะมาเล่นโหมดเอาชีวิตรอดกันเหมือนเดิมจากบ้าน ภูเขาโง่ๆกลายเป็นบ้านที่สวยหรู เฮ้ยสวยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเราพาทัวร์บ้านกันนะครับ
บอก
ว่าระหว่างที่เรา ไปฟาร์มของจาก ABC เนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง แต่ part ที่แล้วเราไปหมู่บ้าน ABC มา เป็นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยเด็กเควินตีหนู
<laughs> มาลงมา มานี่เราได้ธงมาด้วย เราไปเจอคนป่ามาเราได้ธงมา แล้วก็นี่เป็นชื่อช่อง YouTube อันนี้เป็นบ้าน ของเราสองคน ตรงนี้ถ้าปรับแต่งได้ก็จะสวยมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเราปรับแต่งกัน
ใช่ ค่อยปรับแต่งทีหลัง
ว่าไงเควิน เฮ้ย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  เปิดปุ๊บกระโดดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเควิน เฮ้ย เควิน ใจจะเอาตอนนี้ไม่ได้นะ
ไปไกลๆ ต้องเดินไกลๆ
พี่
ต้องเดินไปไกลให้มันลืม
พี่จับมันนั่งแล้วพี่จับมันนั่งแล้ว
ห้าวิ ห้าวิห้าวิ
มาโต๊ะเข้าไปเลยพี่จับมันนั่งแล้ว
เดี๋ยวมันรอสัก5 วิก่อน ให้มันหายโกรธจริง
มันแช่น้ำอยู่เนี่ย
ๆให้มันลงไปดิ
มันทำได้เหรอ
ไม่ได้หรอกมั้ง
ทำไม่ได้
แต่เราลงไปได้ใช่ไหม ในมือถือลงได้เนี่ยเนี่ย อ๋อ
<laughs> ไหน ลงไงวะ
ถ้าลงล็อกติดเนี่ย เนี่ย
<laughs> แช่น้ำ จุดที่เราชอบมากเราสร้าง
แล้ว
เป็นบ่อจากุชี่สำหรับ อันนี้นี่ได้มาจากหมู่บ้าน ABC หมดเลย แล้วก็นี่บ่อจากุชี่สำหรับอาบน้ำไงของเรา
โอ้มันวาร์ปมาได้ไงเนี่ยพี่ทำมันนั่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเควิน นั่งเควินนั่ง บ่อจากุชี่สำหรับอาบน้ำของพวกเรานะเราอุตส่าห์สร้างไอ้นี้เลยเป็นบ่อน้ำ ในภูเขา
นี่
ที่สวยมาก
ตรงนี้ ดึงดึงดึง
เราสามารถสร้างที่นอนเองได้ด้วยในการเข้าไปนอนข้างในนะ
แล้วก็จะหายใจไม่ออก
เราสามารถสร้างที่นอนเองได้นะฮะในการเข้าไปนอนข้างใน
เอออะไรอ่ะ เฮ้ย พี่ตีหนูอีกแล้ว
มาโต้ขาอากาศหายใจได้เปล่าพี่ไม่ได้ตีเลย
อะไรลองปล่อยมันดิ เออ แต่หนูก็ออกมาทันแล้วนะ ใช่ไหม
นี่เราสามารถสร้างที่นอนใหม่เองได้ในการเข้าไปนอนข้างในนะ ตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวพาไปทัวร์ห้องนอนกันโต้ เปิดช็อกโกแลตขึ้นมานะปึก เราสามารถนอนได้แล้วเราจะคลานเข้าไปกัน ปึกนี่แหละห้องนอนของเรามีไฟด้วยเฮียไม่น่าอยู่ตรงนี้เลยไฟเนี่ย เผาเตียงพังหมด โอ้โหดูสะเก็ดไฟด้วยมันพุ่งขึ้นมา นี่อันนี้คือที่นอนของเรานะครับเป็นห้องนอนใหม่ของเราเราสามารถสร้างมาตรงนี้ได้
นี่ดูวิว
สร้างมาเพื่อมาดูวิวตรงนี้ได้โอ้โหพระจันทร์สวยมากวิวตรงนี้โคตรดีอ่ะดูดิทุกคน
ดูพระจันทร์
เห็นพระจันทร์เต็มดวงเลยแล้วก็เราสามารถนอนได้ด้วย
อ่า นี่ เพื่อให้ดีขึ้นขุดดินออก ดินมันบัง เดี๋ยวให้เหลือก้อนหนึ่ง ไม่ใช่ขุดไปเจอ creeper นะ อุ้ยเจอหมา แต่ไม่มีกระดูก
ออกจากบ้านกันเถอะดีกว่าครับวันนี้เราจะมาภารกิจลับอันยิ่งใหญ่ของเรากัน
ใช่
โต้ฟังพี่ตรงนี้ขุดตรงนี้ให้ออโต้พี่จะมอบให้ออโต้นะ
ไหน
แล้วเดี๋ยวพี่จะไปขุดทรายมาเองออโต้วิธีขุดคือตรงนี้นะ
ได้
เห็นบล็อกที่ไหมเห็นบล็อกที่ไม่ใช่บล็อกแปรรูปไหมเนี่ยเห็นบล็อกที่ไม่ใช่แปรรูปป่ะ
อ่า
เอ้ยเห็นบล็อกที่แปรรูปป่ะ
อ่า อ่า
ขุดเอาแปรรูปออกให้หมดนะ แล้วก็ขุดพวกกล่องพวกนี้ออกไปให้หมดด้วยเนี่ย
อ่า
ขุดแปรรูปออกให้หมดแล้วก็ขุดพวกกล่องออกไปให้หมดเหลือแค่ไม้ที่แบบเป็นอย่างเงี้ยสวยๆเก็บไว้เข้าใจปะ
อ่า
ไม่แน่ใจพอหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่จะลองดู ตอนนี้เดี๋ยวพี่ทำกระจกก่อนแป๊บนึง
เออ
เฮ้ยในที่สุดของเราก็เสร็จแล้วสินะ บ้านข้างบนของสโนว์โกเลมต๊อดวางทำไมต๊อดวางอย่างงี้วะ แต่วางอย่างงี้มันไม่รู้จะวางไหนแล้ว
เห็นมาสามก้อนสิ
โอเคสโนว์โกเลมเฮ้ยเราเป็นเชิญสโนว์โกเลมแล้วเร็ว วิธีการสร้างสโนว์โกเลมนะฮะมีอยู่ง่ายๆคือ เราต้องวางฟักทองไปแล้วเอากรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บหรือเปล่ามาตัดหน้ามัน
ไปตัดขน
ตัดขนนั่นแหละตัดเล็บก็ได้ <laughs> ตัดหน้า
ใช่
ตัดยังไงวะ ตัดหน้าฟักทองนะให้เป็นรูป ฟักทองฮาโลวีนนะ
ใช่เราจะได้เป็นหน้านี้
มันจะได้เป็นหน้าแบบนี้มา
นี่
และไอ้หน้านี้เราสามารถใส่มันได้ด้วยนะ
ได้ใส่กัน Enderman ใส่กัน Enderman ได้นะ สำหรับใครที่ไป The End ก็มักจะรู้
ฮ่าฮ่า
นี่
ฉันคือฮาโลวีนแมน เฮ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลยนะ
อ่ะเข้าเรื่อง
วิธีการสร้างก็คือเราจะต้องเอา
ไป
snow golem เนี่ย หรือว่าบล็อก snow เนี่ยบล็อกหิมะ2บล็อกด้วยการขุดเลยเราต้องใช้พลั่วนะ พวกขุดมามันจะเป็นลูกกลมๆ
อ่า
แล้วก็เอาลูกกลมๆมาวางสี่ลูกเนาะ มาวาง4ลูกแล้วเราจะได้บล็อกมา1บล็อก ทำ snow golem ก็วางบล็อก ที่1กับบล็อกที่2ไป โป๊ะแล้วก็ทำด้วยอะไรนะ บล็อกฟักทองที่เราได้มาเพราะว่าฟักทองนี้เราทำการตัดด้วยกรรไกรตัดเล็บ
ทำด้วย ใช่
ที่ลงอาคมไว้พอเราวางหัวไปปุ๊บมันจะกลายเป็น snow golem หรือเปล่าวะ 1 2 3ปั๊บ นี่อู้
เราสามารถทำให้นอนน่ารักได้โดยการเอาที่ตัดขนเอาไปตัดตรงหน้าเขา
ได้เหรอไหนลองดูสิ
กด ซ้ายอ่ะขวาไม่ใช่ตีนะ
ลอง ไหนลองดูซิไหนดูซิ
ตัดออก นอนจะยิ้มนี่น่ารัก
เฮ้ยนอนเออจะได้ฟักทองกลับมาคืนด้วยว่ะ
ใช่ นอน
แล้วเอาฟักทองเอาหัวฟักทองคืนน้องได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อ๋อ
ถอดแล้วคือถอดถาวรเลยแต่เราสามารถทำทั้งมีหัวได้แล้วก็ไม่มีหัวก็ได้
ไหนทำไม่มีหัวได้เหรอทำยังไงไม่มีหัว
อ่า เนี่ยไม่มีหัวคือแบบนี้ อันนี้คือมีหัว
อ๋ออ๋อ
นี่สองแบบ
เฮ้ยข้างบนเราสามารถฟาร์มเป็นหิมะได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าน้อง snow golem เดินตลอดเลยอ่ะ เรามาขุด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 ได้เลยนะเนี่ย ว่าไงครับคุณ snow golem ปกป้องบ้านให้ด้วยนะ ปับโน้เทสมัดญาติอันนี้ตัดหน้าให้ด้วย
ใช่
นี่ไง
ตัดหน้าสองตัว
อันนี้ไม่ต้องตัดหน้าหรอก อันนี้หน้าสวยๆอะไรหน้าเป็นฮาโลวีนเท่ๆแล้ว เอ้ยตัดหน้าให้มันดีกว่า นี่ เปล่ากูหัวฟักทอง <laughs> แต่น้องตายนะ
ไม่ตีแค่ครั้งเดียว อ๋อไม่ตีอะไร
นิ่ง
ปกติมันจะตีนะในมือถืออะ
น้อง
ในเวอร์ชัน PE มันจะตีนะ
เฮ้ยน้องพยักหน้าให้ด้วย
<laughs>
<laughs> น้องพยักหน้าให้ไงล่ะ น้องหันมาดิ พยักหน้าดิน้อง อะไร เอ้ย <laughs> กดย่อพยักหน้าให้ด้วย <laughs> หน้าตากวนตีนอยู่แล้วพยักหน้า
นี่เราจะวางตกแต่ง
โคตรเท่เลยอะ
ให้น้อน
น้อง
นี่ ทางวางสโนว์ที่เหลือตกแต่งให้น้อน
พี่ไม่มีพี่หมดแล้วพี่เอา
มีไหม วางไว้ก้อนเดียวก็ได้
ไปเร็วพอแล้วเนาะเดี๋ยวน้องจะที่มา
พยักหน้าดิ
<laughs> นอนนอนเพลงหน้าหน่อยเด้อ เออเออเออเข้าใจเนาะเข้าใจสื่อสารรู้เรื่อง เข้าใจนะเข้าใจโอเค ก็ในเมื่อภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เรามาเพื่อสร้างโซกเรมนะครับผม ถ้ามีอะไรแล้วก็เอ้ยสวัสดีครับ
หยอ
จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมแปรงฟันด้วยล่ะเอ้าตัวโกเลมขอโทษ บายจ้าจุ๊บ ตัวโกเลมสวยมากเลยเนาะ มันจะตายมันจะตายหลักการบรรลุเอ้ยอย่าตีสโนว์โกเลมพี่ไม่เอา